Hello everyone, my name is ปภาวรินทร์ พันธุชา I am studying in ประถม 5/8 at อนุบาลร้อยเอ็ด School Unit 1 บทที่ 1 Unit 1 บทที่ 1 At school ที่โรงเรียน At school ที่โรงเรียน Ruler ไม้บรรทัด Pencil ดินสอ Sharpener กบเหลาดินสอ Eraser ยางลบ Pencil Color สีไม้ Pen ปากกา Scissors กรรไกร คูกา Butterfly ผีเสื้อ Strawberry สตรอเบอรี่ Baseball เบสบอล Giraffe ยีราฟ Dolphin โลมา Apple แอปเปิล Volleyball วอลเลย์บอล Banana กล้วย Crocodile จระเข้ Tennis เทนนิส Animal สัตว์ Fruit ผลไม้ Sport กีฬา Can I have a ruler please? ได้โปรดฉันต้องการไม้บรรทัด Yes, here you are. ได้เลยนี่สำหรับคุณ Thank you ขอบคุณ You're welcome ด้วยความยินดี What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Some children are reading. เด็กๆ บางคนกำลังอ่าน Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some children are playing football. เด็กๆ บางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some children are in the classroom. นักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What subject are they got? พวกเขาเรียนวิชาอะไร How many students are there in the computer room? มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่ในห้องคอมพิวเตอร์ Some students are going home. นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน What time is it? เวลาเท่าไหร่ Gathering การชุมนุม Uniform เครื่องแบบ Playtime เวลาเล่น เวลาว่าง History ประวัติศาสตร์ Geography ภูมิศาสตร์ IT เทคโนโลยีสารสนเทศ ออฟฟิศสำนักงาน What has Lisa got on the afternoon? ลิซ่าทำอะไรบ่ายวันพฤหัสบดี She has got math and history. เธอเรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ What has Jack got on Tuesday morning? แจ็คทำอะไรเช้าวันอังคาร He has got Geography and music. เขาเรียนภูมิศาสตร์และดนตรี Has Lisa got a class at a quarter past 10? ลิซ่ามีเรียนตอน 10:15 น.ไหม No, she hasn't. ไม่มี It is playtime. มันเป็นเวลาว่าง Have you got a class at 1 p.m.? คุณมีเรียนไหมเวลา 1 นาฬิกา Yes, I have. ใช่ฉันมี No, I haven't. ไม่ฉันไม่มี ต่อ Unit 1 Has he got history Tuesday morning? เขามีเรียนประวัติศาสตร์เช้าวันอังคารไหม Yes, he has. ใช่เขามี No, he hasn't. ไม่เขาไม่มี What has you got on Wednesday morning? คุณทำอะไรในเช้าวันพุธ I I got history and math ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ Coat เสื้อโค้ท Put on สวมใส่ Tennis จบเสร็จสิ้นเลิก By car โดยรถยนต์ By bus โดยรถบัส By train โดยรถไฟ Always สม่ำเสมอ Sometime บางครั้ง Never ไม่เคย I always walk to school ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by car ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus. I sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียน I never go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ I never go to school. ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียน How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I sometimes walk to school. บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How does your mother go to school market? คุณแม่ของคุณไปตลาดอย่างไร She go by car. เธอไปโดยรถยนต์ Do the children go to school by train? เด็กๆไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหม No, they don't. ไม่ใช่ They never go by train. พวกเขาไม่เคยไปโดยรถไฟ Does Ken go to school by cycle? เคนไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหม Yes, he does. ใช่ ใช่แล้ว He always go by cycle. เขาไปโดยรถจักรยาน How the teacher go to school? คุณครูทั้งหลายไปโรงเรียนอย่างไร They go by bus. พวกเขาไปโดยรถบัส Do you come to school by bus? คุณมาโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม No, I don't. ไม่ใช่ Yes, I do. ใช่แล้ว